โอ้โห บทที่ 19 ตัวอย่าง Time Table จัดระเบียบเวลาในแต่ละวัน อันนี้ดีมากนะคะ ดีมากๆนะคะ เพราะว่า ในแต่ละวันเนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะมีกิจกรรมที่หลากหลายเนาะ ทั้งทำงาน ทั้งโอ้เหนื่อยมาก บางคนทั้งดูแลบ้านด้วย ทั้งทำงานด้วย ทั้งจะต้อง ดูแลลูกด้วยแบบนี้นะคะ การจัดตารางต่างๆเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ แล้วเราก็อาจจะแบบว่า มีตัวอย่างสมมติว่า เรามีไม้ไอติมอย่างเงี้ยเขียนไว้ว่าอุ๊ยวันนี้จะเล่นอะไรกับลูกดีนะคะเล่นเป็นเกมก็ได้ช่วงแรกอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆอ่านนิทานวันนี้จะอ่านนิทานเรื่องอะไร เรื่องแกะเหรอหรือเรื่องหมู ให้เขาเลือกนะคะให้เขาเลือกบ้างเนาะ หรือใน เราอาจจะมี checklist นะคะมี checklist หรือสิ่งที่จะต้องทำติ๊กออกทีละอันว่าเอาอะไรก่อนดีอันนี้จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบตรงนั้นเป๊ะๆนะคะยืดหยุ่นได้นะคะยืดหยุ่นได้ปรับแก้ได้ตามความสะดวกตามสมควรนะคะ ตารางกิจกรรมสบายๆในทุกวันหัวข้อนี้ผู้เขียนไปดูงานที่เหล่าคุณแม่มาร่วมกันคิดและจัดรูปแบบตารางในแต่ละวันให้ดูเข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากค่ะรูปแบบการจัดตารางเป็นกล่องๆหรือบล็อกของกิจกรรมเราสามารถจดหรือปริ้นมาแปะได้ทำให้ในแต่ละวันง่ายขึ้นนะคะบล็อกที่1มาดูเรื่องอุ๊ยแยกเป็นบล็อกก็ได้ด้วยแฮะอันนี้ไปคือคุณแม่ๆเขาร่วมกันคิดนะคะ บล็อกที่1การช่วยเหลือสิ่งที่เด็กๆสามารถทำได้รอบตัวในบ้านนอกบ้านแถมยังได้ฝึกรู้จักการช่วยเหลือผู้อื่น เป็นเด็กที่มีความเมตตานะคะเมตตาช่วยเหลือแบ่งปันใจดีว่าไปนะคะ รดน้ำต้นไม้เก็บใบไม้เอาน้ำเข้าตู้เย็นช่วยหยิบผ้าลงเครื่องอาบน้ำทำความสะอาดของเล่นนะคะ เช็ดกระจกเช็ดโต๊ะอันนี้อยู่ในหมวดของ การช่วยเหลือนะคะจบฝึกจบงานง่ายๆแต่เราจะต้องดูด้วยนะคะว่าพัฒนาการเราพูดถึงพัฒนาการเนาะพัฒนาการถ้า เกินขั้นสำหรับการหยิบผ้าลงเครื่องนะคะ ถ้าจะให้ยากกว่านั้นซับซ้อนกว่านั้นได้ไหมนะคะเราก็ต้องดูตามพัฒนาการนะคะบางครั้งง่ายเกินไปแบบนี้มันเป็นเรื่องหมูหมูเรื่องง่ายทำได้แล้วอุ้ยไหนลองอันนี้ทำได้ไหมนะนะคะเราก็เพิ่มดูว่าน้องจะช่วยเหลือเราได้ไหมนะคะแล้วคราวนี้พอสิ่งที่ลูกทำได้อย่าลืมเสกคาถาวิเศษนะคะคาถาวิเศษอย่าลืมเสกให้ลูก ลูกอย่าใช้แค่คำว่าเก่งหรือ ทำแบบว่าโอ้เก่งมากเป็นคนเก่งมากเลยมันไม่ความหมายไม่ชัดเจนนะคะ คาถาที่เราจะเสกให้ คือคำหรือสิ่งที่เราปรารถนาอยากให้ลูกเป็นคนแบบนั้นหรือเข้าใจเรื่องนั้นๆนะคะเช่นนะคะ อุ้ยช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ ลูกเป็นเด็กที่จิตใจดีมากๆเลยลูกโตมากเลยนะเนี่ยช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ช่วยเหลือแม่แล้วนะคะ ลูกมีวินัยมากเลยลูกเป็นเด็กที่มีวินัยมากเลยมาช่วยคุณแม่ทำงานบ้านทุกวันนะคะ ลูกมีสมาธิมากเลยดูสิหยิบน้ำเข้าตู้เย็นตั้ง5ขวดจนเสร็จเรียบร้อยนะคะมีสมาธิมากๆเลย แม่รักลูกนะลูกเก่งมากนะคะเราไม่ใช้คำว่าเก่ง คำเดียวนะคะแต่เราจะเสกคาถาวิเศษลงไปด้วยนะคะอยากได้อะไร รู้จักช่วยเหลือแบ่งปันหรอรู้จัก ช่วยคุณแม่หรอ รู้จักมีวินัยช่วยงานทุกวันหรอรู้จักมีสมาธิอดทนหรอใส่คำนั้นลงไปนะคะ มาดูบล็อกที่2นะคะกล่องกิจกรรมที่2กิจกรรมวิ่งเล่นเคลื่อนที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้ฝึกร่างกายคล่องแคล่วและยังสุขภาพดีแข็งแรงด้วยค่ะนะคะเดินเล่นวิ่งเล่นไปสนามเด็กเล่นร้องรำทำเพลงเล่นซ่อนหาจักรยานขาไถนะคะ ว่ายน้ำเล่นกับธรรมชาติรอบตัว ขอ1เล่มค่ะอะไรนะคะเนี่ย กดดูที่ตะกร้าได้เลยนะคะ อันนี้กล่องที่2นะคะบล็อกที่2นะคะเรื่องของการเคลื่อนที่นะคะอันนี้ก็ได้ทั้งสุขภาพดีแข็งแรงด้วยได้ฝึกร่างกายด้วยนะคะ อันนี้คือถ้าไปโรงพยาบาลหรือไปพบนักฝึกอันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มกิจกรรม SI นะคะ โอเคไปหน้าต่อไปกล่องที่3นะคะสร้างสรรค์ เริ่มจากศิลปะงานออกแบบไอเดียต่างๆที่เราสามารถเล่นกันได้ง่ายๆที่บ้านนะคะเช่นเขียนสีที่พื้นถนนใช้กิ่งไม้วาดภาพบนดินวาดรูประบายสีปริ้นมือปริ้นใบไม้ด้วยสีลงกระดาษการปริ้นมือคือเอาสีมาทาที่มือค่ะแล้วเอาไปแปะนะคะ คือเด็กๆที่เขายัง สมาธิเขายังไม่นิ่งนะคะอันนี้คือเรื่องของการไล่ลำดับนะคะเขียนสีที่พื้นถนนหรือเอากิ่งไม้วาดภาพบนดินนะคะอันนี้คือ เขาใช้ทั้งตัวเลยนะเขาใช้ทั้งตัวในการทำงานนะคะเริ่มถ้าเด็กยังเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเยอะยังไม่ค่อยมีสมาธิยังอยู่ในวัยซนนะคะถ้าเราพูดถึงพัฒนาการแล้วเราจะไม่พูดถึงอายุนะคะ พัฒนาการเขาเป็นแบบนั้นยัง ซนยังดูยังไม่มีสมาธิเท่าไหร่การเล่นแบบนี้ก็ยังเล่นแบบทั้งตัวนะคะยังเล่นแบบทั้งตัววาดรูประบายสีปริ้นมือปริ้นใบไม้ด้วยสีลงบนกระดาษปั้นดินน้ำมันแป้งโดนะคะปริ้นสีปริ้นใบไม้ก็คือเอาสีมาทามือแล้วก็ไปแปะที่กระดาษใช่ไหมคะแต่คราวนี้ อันเนี้ยมันจะงานหยาบกว่าแต่เขาเห็นได้ชัดเจนมากกว่า ถ้าเขามานั่งระบายสีให้เต็มขอบยากนะคะยากกว่าใช่ไหมคะ อยู่ในกรอบนะลูกอย่าออกนอกกรอบนะลูกนะคะถ้ายังอยู่ในวัยซนทำแบบนี้ได้ไหมยังไม่ได้นะคะ ยังจดจ่อได้ไม่ดีขอให้จบงาน ตบปึ้งลงไปเอาสีป้ายเต็มมือตบปึ้งลงไปแบบนี้นะคะจบงานได้แบบนี้เราก็ชมไปก่อนนะคะสำเร็จ สร้างความสำเร็จง่ายๆก่อนนะคะแล้วก็ ความสำเร็จที่ละเอียดอ่อนก็จะตามมานะคะความสำเร็จละเอียดอ่อนก็จะตามมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเล่มนี้เป็น Ebook นะคะเล่มนี้เป็น Ebook ส่วนหนังสือ ร้อยรูปแบบภาพกระตุ้นการพูดจะเป็นหนังสือเล่มเดียวของครูแหม่มนะคะ โอเค คราวนี้นะคะ เล่นทรายใช้กระดาษพับวาดระบายสีหรือนำสิ่งต่างๆในบ้านมาแต่งตัวนะคะทำหน้ากากนะมากล่องที่4ค่ะทำอาหารกล่องนี้ดีๆครูแหม่มชอบมากเลยค่ะการทำอาหารเป็นการกระตุ้นระบบประสาทหลายส่วนในคราวเดียวกันค่ะรสกลิ่นสัมผัสกล้ามเนื้อกิจกรรมต่างๆที่เอ่ยมาทำให้เด็กมีสมาธิด้วยนะคะจบงานได้การทำอาหารได้ลงมือทำได้เห็นการเปลี่ยนรูปแบบตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางที่สำคัญได้กินด้วยนะคะได้ลงมือทำด้วยนะคะเช่นตอกไข่ตีไข่ทำไข่เจียวง่ายๆนะคะทำแพนเค้กเด็ดผักหยิบจับช่วยในครัวง่ายๆขยำขยี้นะคะล้างข้าวแบบนี้เวลาล้างข้าวอ่ะเขาได้เอามือมาล้างซาวน้ำข้าวเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะฝึกเรื่องสัมผัสด้วยนะคะเซนซอรี่การสัมผัสนะคะที่สำคัญก็ได้เรื่องของกลิ่นด้วยในอาหารใน วัตถุในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเขาจะมีกลิ่นของเขาเนาะ เราก็จะได้เรื่องนั้นด้วยนะคะ เราอย่าประมาทเรื่องง่ายๆแค่นี้นะคะเรื่องง่ายๆแค่นี้แหละเปิดการเรียนรู้ของลูกได้เป็นอย่างดีนะคะ การทำอาหารแพ็คของไปนั่งทานในสวนนะคะการผสมแป้งนวดแป้งได้ฝึกกล้ามเนื้อมือไปด้วยนะคะในครัวอาจจะรกหน่อยนะคะถ้าเราทำใจเตรียมรกเตรียมเก็บเราก็จะสบายใจมากขึ้นนะคะครูแหม่มชอบจัดกิจกรรม ถ้าครูทำ จัดกลุ่มเล็กนะคะจัดกลุ่มเล็กของเด็กๆเนี่ยครูจะต้องมีการทำอาหาร ทำอาหารทำขนมทำเค้กทำอะไรก็ได้ทำพิซซ่าทำกล้วยปิ้งทำข้าวจี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อากาศนะคะแล้วแต่ช่วงนะคะพอเขาเริ่มทำสนุกช่วงแรกอาจจะเป็นแค่การตอกไข่ทำไข่พระอาทิตย์นะคะง่ายไหมคะตอกไข่ใส่ข้าวปรุงรสนิดหน่อยรสชาติอ่อนๆนะคะเขาก็แบบอู้สนุกนะคะฝึกตอกไข่ที่แรกเตรียมใจ ต้องเตรียมใจนะคะต้องเตรียมใจเลยว่าจะต้องใช้ไข่ไปกี่ฟองไข่แตกไปเท่าไหร่นะคะเนาะ เขาจะตอกไม่ได้ตอกแล้วแตกหกเลยก็มีแบบนี้นะคะแต่หลังๆโอ้ทำได้หมดนะคะ ทำได้หมดทุกคนเลยเก่งมากนะคะเราก็ดีใจเด็กๆเขาได้ฝึกกล้ามเนื้อมือไปในตัวฝึกตีไข่ตอกไข่ตีไข่นะคะตีไข่ใช้อะไรดี ถ้าหลายคนเราก็จัดให้คนละชุดเลยนะคะอาจจะให้คนละฟอง ช่วงแรกก็จะเตรียมเสียหน่อยเตรียม2ฟอง3ฟองก็ว่าไปนะคะเอาใส่ข้าวหนูจะใส่อะไร เลือกนะคะเขาอยากใส่อะไรคราวนี้ แล้วก็มีวางไว้มีผักมีแครอทมีหมูมีฮอทดอกนะคะแล้วก็ให้น้องฝึกคีบ ได้อะไรคะได้กล้ามเนื้อมืออีกนะคะได้กล้ามเนื้อมือได้เรื่องของกลิ่นได้เรื่องของเซนซอรี่ได้เรื่องสมาธิอีกได้เรียนทักษะชีวิตอีกนะคะการได้ทำอาหารเป็นเนี่ยทักษะชีวิตนะคะ ถ้าคนคนหนึ่งทำอาหารไม่เป็นเลยเนี่ย เป็นเรื่อง คือ ชีวิตเขาจะต้องเสียเงินซื้ออย่างเดียวหรอนะคะการทำอาหารเป็นได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งเวลาของครอบครัวได้ทั้งเรื่องของทักษะชีวิตในระยะยาวด้วยนะคะ ได้เยอะได้เยอะเรื่องทำอาหารนี่ได้เยอะเลยนะคะ เนาะเอาลองปรับกิจกรรมง่ายๆดูค่ะครูแหม่มจะชอบซื้อเครื่องทำวาฟเฟิลอันเล็กๆนะที่ทำทาโกยากิเล็กๆเดี๋ยวนี้ไม่แพงเนาะไม่กี่ร้อยบาทนะคะ เล่นได้ตลอดหรือไม่ต้องซื้อพวกนั้นก็ได้ค่ะใช้กระทะอันเดียวไข่พระอาทิตย์ก็ตักเป็นช้อนก็ได้ ทำวงเล็กๆทีละช้อนนะคะแทนที่จะทำอันใหญ่ทีเดียวใช่ไหมคะเขาก็จะได้สนุกกับการตักนะคะตักปุ๊บเนี่ยได้เรื่องกล้ามเนื้อมือนะคะประคองเทเนี่ยก็ได้กล้ามเนื้อมือนะคะอ่ะช้าๆนะลูกระวังนะลูกนะคะกับคำว่า ถือดีๆถือดีๆ <laughs> เราต้องเปลี่ยนคำพูดนะคะอ่ะตักเบาๆอ่ะช้าๆระวังหกเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมากเทเบาๆนะลูกนะเทเบาๆนะคะเขาก็จะได้รู้เราทำให้ดูก่อนนะคะ น้องก็จะได้การเรียนรู้ช่วงแรก6เตรียมใจนะคะหลังจากนั้นก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ กลุ่มงานที่6นะคะ กลุ่มกิจกรรมที่6สร้างงานนะคะ เด็กได้เล่นในสิ่งที่ชอบสร้างผลงานได้มากมายหลายแบบ ตัวต่อเลโก้ต่างๆ แม่เหล็ก ต่อประกอบบล็อกไม้นะคะ เล่นทรายนะคะ สามารถนำไอเดียมาปรับเพิ่มเติมปรับปรุงได้เสมอเลยค่ะ ลองจัดกิจกรรมในแต่ละวันสนุกได้เต็มที่ครูแหม่มวางกิจกรรมวางของเล่นต่างๆให้ที่ตะกร้าแล้วนะคะ คราวนี้ขอแทรกอันนี้ให้นิดนึง ถ้า เรามักจะมีคำถามบ่อยมากว่า ลูกจำไม่ค่อยได้เลยค่ะครู ลูกจำไม่ได้ ลูกอ่านไม่ออก ลูกเขียนไม่ได้ ลูกนับเลขไม่ได้นะคะ ครูขอยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูว่าอันนี้เพิ่งมา สมมุติว่า ครูแหม่มบอกว่า ครูมักจะแนะนำเสมอว่าการกระตุ้นพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะ อยู่บนพื้นฐานเดียวกัน รวมถึงตัวเราด้วยนะคะ sensory เนาะ seven sense นะคะ การสัมผัสนะคะ การรับสัมผัส การมองเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การรับรส เส้นเอ็นกล้ามเนื้อข้อต่อนะคะ ข้อต่อใช่ไหม แต่ละนิ้วมีข้อต่อ สัมผัสผิวนะคะ กลิ่นของสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ การมองเห็นนะคะ การมองเห็น สีสัน รูปแบบรูปทรง อันนี้คือการมองเห็นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเด็กคนนึงจำตัวอักษรไม่ได้สักทีนะคะ จำตัวอักษรไม่ได้สักที กิจกรรมหนึ่งที่ครูแหม่มแนะนำก็คือ การฝึกเขียน การฝึกจำแบบมีภาพด้วย แล้วก็มีอักษรด้วยนะคะ ให้เขาจำแบบนี้นะคะ ทีละคำ หาไม่เจอ ตัว R ไปไหน ขอเทกัน หาไม่เจอ ให้น้องฝึกจำแบบนี้นะคะ นี่ตัว R I I อยู่ไหนนะ I ตัว C C อยู่ไหนนะ C นะคะ ตัว E ล่ะลูก E E อยู่ไหนนะ อย่างน้อยเขาได้เห็นตัวนี้นะ เขาจะมีความ น้องจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นว่า โอ้ยเห็นตัวจุดไข่ปลา เห็นตัวจุดไข่ปลานะคะ เขาจะจดจำได้ดีขึ้น แล้วก็มีสีเป็นตัวกระตุ้น และได้รับสัมผัสนะคะ หาตัว E มาก่อน แน่ เห็นไหมคะ rice rice แปลว่าข้าวนะคะ เห็นทั้งอักษร เห็นทั้งสี เห็นทั้งข้าว ใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ อย่างเนี้ยคือหนึ่งตัวอย่างกิจกรรมใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ได้มีตัวนี้ เราใช้ปากกาหรือสีเมจิกที่ต่างสีกันนะคะ เพื่อให้เด็กสามารถ จดจำได้ง่ายขึ้น แล้วมีอีกข้อหนึ่งคือ พอพานกับผอพึ่ง เด็กๆหลายๆคนที่ จำไม่ได้สักทีอยู่ในห้องเรียนไม่ทันเพื่อนนะคะพอพานกับผอพึ่งนะคะเราก็ อาจจะเขียนด้วยสีหลายๆสีนะคะ พอพานผอพึ่งพอพานผอพึ่งพอพานเปลี่ยนสีบ้างนะคะเปลี่ยนสีบ้าง พอพานผอพึ่ง พอพาน แล้วคราวนี้เราก็จะอาจจะให้น้องมาวงกลมนะคะน้องไปวงกลมพอพานน้องเห็นพอพานไหมนะคะอันนี้คือมีสีเป็นตัวกระตุ้นใช่ไหมคะและให้เขาค่อยๆดูนะคะให้น้องค่อยๆดูอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างแล้วนะคะแล้วก็การใช้ดินน้ำมันหรือแป้งโดหรือดินเบานะคะหรือ เอามาเรื่องการปั้นก่อนปั้นเป็นรูปตัวอักษรค่ะปั้นเป็นรูปตัวอักษรตัวนั้นเนาะปั้นพอพานพอพานเป็นยังไงลูกพอพานนะคะพอพานแล้วก็ปั้นปั้นปั้นเพื่อให้น้องสัมผัสได้มากที่สุดนะคะอยู่กับตัวนั้นมากที่สุดนะคะเราไม่ได้บังคับอะไรเขาเลยนะคะเขาจะสนุกมากขึ้นนะคะแล้วคราวนี้ พอพานผอพึ่งเอ๊ะเมื่อกี้จะยกตัวอย่างอะไรลืมแล้วเนี่ย ความจำระยะสั้นหายไปนะคะ <laughs> ต้องไปอ่านคำคล้องจองให้หลานฟังซะแล้ว ความจำระยะสั้นจะดีขึ้น ผู้ เรา เห็นชัดมีสัมผัสอ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะอีกอย่างนึงก็คือ ผงไมโลผงโอวัลตินนะคะผงไมโลผงโอวัลตินเนาะโรยบนจานนะคะแล้วก็ให้เขาใช้นิ้ว ใช้นิ้ววาดแบบนี้พอพึ่ง ใช่ไหมคะเขาก็จะสามารถเอาคำว่าผอพึ่งมาแตะที่ปากเขาได้นะคะแล้วอ่ะไหนพอพานเขียนยังไงลูกเขาก็อย่างโรยผงโกโก้ผงโอวัลตินไว้นะคะให้เขาเขียนพอพานนะคะ จะได้สัมผัสที่แตกต่างไปเขียนบนดินไปเขียนบน เขียนบนผิวนะคะผิวสัมผัสแบบนี้ก็ได้นะคะพอเริ่มจำได้ดีแล้วเริ่มมาเขียนบนผิวเขานะคะอย่างครูแหม่มพอน้องเริ่มจำได้แบบนี้แล้วนะคะเริ่มจำได้แบบนี้แล้วครูก็จะมาเขียนบนผิวเขานะคะว่าอันนี้ครูเขียนตัวอะไรนะคะนี่ครูเขียนตัวอะไรนะคะเขาถ้าไม่มีสมาธิ เขาจะไม่สามารถจดจ่อกับการเขียนบนผิวเขาได้เลยนะคะเขาก็จะไปของเขาเรื่อยๆเนาะ แต่คราวนี้การที่เราจะให้น้องจดจำได้ดีเนี่ย เราต้องเริ่มทีละ ไม่เริ่มเยอะนะคะไม่เริ่มเยอะ ไม่ใช่เราจะไม่สามารถให้เขาจำกอไก่ถึงฮอนกฮูกในวันเดียวได้นะคะน้องจะจำไม่ได้แล้วก็รูปแบบการเล่นเราก็สลับไปนะคะแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของระบบเซนซอรี่ระบบประสาทรับรู้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายค่ะเราก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายเราก็จะเห็นตัวอย่างกิจกรรมต่างๆเนาะเราก็ดูตัวอย่างกิจกรรมต่างๆ ใน ใน Pinterest ก็ได้นะคะ ในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ลองดูแล้วเราก็มาปรับแต่งดูนะคะอย่างตัวเนี้ยเราก็ได้หลายอย่างได้ทั้งคำศัพท์ด้วย ได้ทั้งเรื่องสีด้วย ได้ทั้งเรื่องการเรียงการฝึกจดจำตัวอักษรด้วยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะคะ นี่จะเป็นตัวพิมพ์เล็กเนาะ ถ้าเด็กๆเองนะคะ ถ้าเด็กๆยังอยู่ในช่วงหัดพูด ยังอยู่ในช่วงเรียนรู้เบื้องต้นนะคะ ให้เราใช้แค่ภาพมาเล่นกับเขานะคะ อุ๊ย หู บอลนะคะ ชามนะคะ ว้าว อะไรแบบนี้นะคะ เราใช้แค่ภาพมาเล่นกับน้องนะคะ ถ้าเขายังอยู่ในวัยที่เริ่มต้นนะคะ เรายังไม่ใช้คำศัพท์ อย่าเพิ่งรีบนะคะ <laughs> หัดพูดก่อน หัดพูดให้ได้ก่อน ค่อยมาเรียนรู้ตัวอักษรและคำศัพท์ คุยเก่งแล้วค่อยมาเล่นต่อนะ ส่วนมากของครูแหม่มจะเอาแบบใช้ได้หลากหลาย ใช้ได้นานนะคะ เหมือน Memory Card ตัวเนี้ย ก็จะเป็น A B C ถึง Z แล้วก็เอาไปเล่นเกมได้ด้วยนะ อันนี้ก็เอาไปเล่นเกมได้ด้วย เอาไปแบบคว่ำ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 แล้วก็ มาทายกันว่าตัวไหนอยู่ไหน ไปหาตัว T ไปหาตัว A อะไรอย่างเงี้ย วางอยู่ตรงไหน แล้วก็มาหงายกัน ถ้าใครเจอก่อนคนนั้นชนะ ใครเจอหลายอันคนนั้นชนะนะคะ เด็กบางคนอะความจำดีกว่าเราอีก อันนี้ก็อยู่ในตะกร้าแล้วนะคะ ของ Little Monster น่ารัก ทุกสิ่งทุกอย่างน่ารักมาก ถ้าสมมติในกรณีที่เด็กๆเขา ยังไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เราก็ฝึกเก็บได้นะคะ เก็บนะคะ กิจกรรมการกระตุ้นการพูดเก็บนะคะ เก็บของ เก็บใส่กล่อง เก็บใส่ เก็บนะคะ เนี่ยนะคะ จบงานได้ เก็บของเข้ากล่องได้ ปิดกล่องได้นะคะ จบงานได้ อันนี้ก็ถือเป็น1คะแนนแล้วนะ1คะแนนของพัฒนาการแล้วนะ มีสมาธิแล้วนะคะ ไปอ่านหนังสือกันต่อดีกว่านะคะ ฝากกดหัวใจให้หน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ เป็นตัวอย่างของวันนี้จะเล่นอะไรดีนะนะคะ เราก็อาจจะแบบคิดไว้ตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้จะเล่นอะไรดีนะ ไปถ้าไปปล่อยพลังไปไหนดี สวนเหรอ เป็นสวนหรือว่าแทมโปรีนดีนะคะ หรือว่าว่ายน้ำดีนะคะ เรามาโน้ตไว้แบบนี้ พอพรุ่งนี้มาเราก็ติ๊ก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 ได้เลย โอ้สบาย งานเราก็จะจบง่ายขึ้นนะคะ กิจกรรมเราจะง่ายขึ้นไม่สับสน บางทีมานั่งไถมือถืออยู่ ลืมว่าจะทำอะไรใช่ไหมคะ